คิดถึงคิดถึงคิดถึงมากไปหน่อยโอเคครับเข้าใจได้ฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่บอกว่าขอประเดิมเลยว่าคิดถึงมากไปหน่อย มือสั่นอะไรเงี้ยตื่นเต้น สั่นบ่อยๆก็ไม่ดีนะ ไม่ค่อยปลอดภัย มาสั่นบ่อยๆตื่นเต้นจะรู้ เอาให้หนูด้วยนะโอ้ยใครเนี่ยหน้าตาหล่อๆเนี่ย เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอ จับแม่ไว้ได้เลย อุ้ยขอบคุณครับนี่แหละขอบคุณครับ กล้องยัง สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ นะ ทักทายคุณแม่ คุณแม่ ค่อยๆลงนะ ถ้าก้าวเลยไม่หัดลองกระโดดดูก็ได้นะง่าย ครับ สวัสดีผมด้วยนะครับสวัสดีครับ ลูกชาย กินโอโม่มาลูกขาวเลย ขอบคุณครับ คุณแม่ตอนตั้งครรภ์นี่ทานโอโม่ป่ะครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ขาวจั๊วะเลย นึกว่า AC ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะเอามาสักสองสามท่านก่อนเนาะขอบคุณมากครับ มาเพลงต่อไปจัดให้เลยนะครับ น้องได้ขึ้นมาให้ด้วย ขอบคุณครับน้องนู้นโอ้โหสมจะเป็นน้อง น้องสองคนเมื่อกี้ นี่ เปลี่ยนด้วย ตอนแรกนิ้วชี้มีแหวนอยู่หนึ่งวงถอดเขาออกก็ใส่แหวนตัวเอง ขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณนะครับมาถ่ายรูปกันไม่ต้องเขินต้องเขินนะ มาคุณแม่ด้วยคุณแม่กลับกล้อง โอเคคุณแม่เห็นแล้วป่ะ นี่แหละ ไม่ต้องกลัว ขอบคุณครับขอบคุณครับ ดีงามมากเลย ขอบคุณครับน้องขอบคุณครับขึ้นมา นั่นแหละ นี่ น่ารักจริงเลย นี่โชว์ด้วยโชว์ของด้วย โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณนะครับ นี่ มาลูกมา เดี๋ยวนะสุดหล่อเราแป๊บนึงเดี๋ยวน้อยใจร้องไห้มา โอเคลูกขอบคุณครับค่อยๆลงนะค่อยๆลง อ่ะพี่แอมจับอ่ะจับเออนั่นแหละระวังกระโปรงเปิดลูกเออค่อยๆลง นั่นแหละ ไม่ต้องกลัวนะ บ๊ายบายครับน่ารัก โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ค่อยๆลงลูก โอเค เอาตังค์หล่นไปแล้วตังค์หล่นแล้ว ได้ครับนะครับขอบคุณนะครับลูกชาย รีบไปไหนล่ะ ทำตามหน้าที่แล้วเกิน ขึ้นมา นี่แหละนี่แหละ น่ารัก ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ติดตามอยู่นะขอบคุณมากครับ ปากหวานซะด้วยนะอุ้ยหล่นหล่นหล่นลูก เมื่อกี้แกล้งใช่ไหม อ่ะเพลงมาได้เลยจ้า โอเคเพลงเนี้ยพี่ร้องไม่เป็นแล้วพี่ลืมเนื้อไปแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ โอเคฮะนะโอ้โหแถวยาวมาก มา เราทำเวลากันสักนิดหนึ่ง ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับผมครับ ไหวไหม เอ้ย รู้อยู่คนอะไรตกบันไดท่ามึงอีก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไหนอะ ขอบคุณครับคุณแม่ครับนะไม่มาล่ะไม่เดินมาเองอะ แม่จะตามฝากมาให้ คนอะไรตกใจท่ามึงอีก ไม่เข้าใจเลยจริงๆขอบคุณครับ โอ้โหแถวยาวมากอ่านเพลงมาด้วยเลยแล้วกันร้องไปด้วยรับไปด้วยขอบคุณครับ <laughs> จริงเลยเจียวนะคุณแม่เนี่ย ขอบคุณครับ เดี๋ยวสิคุณแม่มันยังไม่เข้าเลยนะ โอเค ขอบคุณครับตรงนี้แถวยาวมากนะฮะ มาเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ มาทิศเหมาไปเลยครับ 7,000 เลยฮะโอ้โห ใจปั้มมาจากไหนขอบคุณครับคุณแม่ ทำไมใจปั้มจังอะ ที่โหวตนะต้องโหวตนะคุณแม่ขอบคุณมากครับมาถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่าเป็นสักขีพยาน นะฮะ ขึ้นมาที่ตรงไหนดีแต่ตรงนี้ล่ะ ถ่ายข้างหน้าไม่ได้รถเยอะต้องตรงนี้แหละ นี่ฮะนี่ปาง เดี๋ยวไป add เฟซนะ add เฟซ add เฟซเอารูป เอากล้องแม่ด้วย โอเคขอบคุณมากครับ แล้วลงมานั่งอ่ะเพลงมาได้เลยฮะ มาเลยลูก ส้มโอเหรอฮะ โอ้โหขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับนี่เลย ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่มองกล้องมองกล้อง ขอบพระคุณมากครับสำหรับส้มโอนะฮะ อ่า น้องโบเปลี่ยนไป ไม่ใช่อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเชิญนะคุณแม่ฮะ นี่แหละ วันนี้เมื่อยขากันนิดนึงนะ มันขึ้นลงลงกันอยู่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อย่าตกใจถ้าได้ยินเสียงอะไรลั่นปักลั่นปักไม่ใช่บันไดหักหรือแต่อย่างใดนะฮะ เป็นเสียงข้อเข่าเคลื่อน นะครับ พรุ่งนี้หมอเจาะเลือดด้วยนะใช่ใช่ใช่ นี่ต้องอดอาหารวันนี้โอ้ยน่าสงสารเนาะ น่าสงสาร ต้องอดอาหารนะหมอเจาะเลือดพรุ่งนี้เนาะ ใช่ จะไปยอมให้เขาเจาะทำไมล่ะ ขอบคุณครับ ใช่เจาะเขารู้หมดเลยว่าเป็นอะไรมั่ง แป๊บนึงนะครับแม่จ๋า นี่ขอบคุณครับมาเลยฮะ บอกว่าคิดถึงมากไม่ได้เจอตั้งแต่คอนเสิร์ตใหญ่ไรอันเลยใช่ไหมครับคุณนะ อ่า นะครับโอเคสวยงามมากเลย โอ้ขอบคุณครับ ใช่ ลูกสาวคุณพี่มาระบายกันอร่อยลูกสาวคุณแม่มาระบายกันอีกแล้ว บอกอยู่บ้านไม่ได้ดูทีวีเลย สองคนเลยเนาะใช่คุณแม่ยึดทีวีอยู่คนเดียวเลยเนาะใช่ ที่ซื้อทีวีมา 5-6 หมื่นนะดูได้ช่องเดียวขอบคุณครับ ดูรูปถ่ายด้วยนะครับโอ้โหรักมากเลยนะคุณแม่นะ เอาเส้นผมไปทำของด้วยนะ นะครับ คุณแม่เขารักไง ไหนๆก็รักมากแล้วให้เส้นผมไปเลยทำของเดี๋ยวบอกเวลาตกฟากด้วยขอบคุณครับ ว่าไงลูก มาคนเดียว มาไงเนี่ยมาคนเดียวอะ รู้จักพี่ปะเนี่ย รู้จักดูจากไหนเนี่ย ดู YouTube ใครเปิดให้ดู เปิดเองด้วย เองในอนาคตไกลที่มองเห็นแล้ว ว่าอนาคตไกล มาคนเดียวจริงเหรอรู้จักไงเนี่ย แม่อยู่นู่น มาคนเดียวยังไงวะ มาหน้าเวทีคนเดียวแล้วก็นึกว่าเดินทางมาคนเดียว แล้วก็ว่าเก่งจังเลยขอบคุณครับ ดีใจครับมาใครอะคุณแม่ มากับคุณตามากับพ่อ แต่บอกว่ามากับแฟนว่างั้นนะ ก็แค่นั้นแหละ มาจากปัตตานีเหรออ๋อหนูมาจากเนี่ยปทุมเนี่ย นี่แหละ คนละครึ่งทาง ขอบคุณครับ จ้า อันนี้แม่แววซื้อแวนฝากมาให้นะฮะ แม่ลินเหมาราชการมาเลยเหรอฮะ ขอบคุณครับช่วยกันกับราชการด้วยกันดอกกุหลาบ นี่ ขอบคุณครับนี่โบหายไปไหนเนี่ย ดอกกุหลาบ แล้วก็ค่อยไปถ่ายรูปว่าเฟกให้ผู้ชายให้มาค่อยไปถ่ายรูปเฟกมา พี่โอปอไงโอปอยุ้งข้าว เอาช่อดอกไม้หนูไปถ่ายรูป บอกว่าผู้ชายให้มา ฮะ ใช่เขารู้เขาบอกหนูว่าดูโทรทัศน์บ้างเขาดูแค่ช่องเดียว ดูเวลาเดียวด้วย เออเรามองใครไม่รู้เมื่อกี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ค่อยๆลงค่อยๆลงไม่ต้องบอกใครบอกเตือนใจตัวเองไว้ว่าค่อยๆลง อ่ะเพลงมาได้เลยนะขอบคุณให้เป็นตัง เดี๋ยวลงไปหา ไปยังไงมาไงล่ะ มากับหลานมากี่วันรอบนี้ มาวันเดียวพรุ่งนี้กลับแล้ว ไม่เมื่อยเลยนั่งรถ นานๆจะมาหากันทีนึงนะ คิดถึง ชอบเลยชอบมากเวลาเจอกันเนี่ยชอบเวลาเกลี่ยแป้งไม่เท่ากันตรงคอเนี่ยชอบมาก แป้งเป็นดวงเหมือนขี้กากนะถูหน่อยสิ นี่ละหายแล้ว เดี๋ยวคนเขาเจอเขาจะมองว่าเราเป็นนี่ ฮะ จะไปยุ่งของเขา ปล่อยเขาไป คุยกันเป็นตุเป็นตะ นี่แหละ วันนี้ไม่อยากจะคุยมาละคนนี้ ไม่เคยอยากจะคุยอะไรกับเขามั่ง นิ่งเงียบ เงียบเชียบ อุ้ยอยากได้เพลงอะไรอะจ๊ะ มาไกลก็ต้องขอเพลงไงเขาชอบขอเพลง อ่ะเก็บตังค์ไปแล้ว อ่ะโบแม่เขาเรียก ไปไหน โบลูกแม่เขาเรียก เออ โบ แม่เขาเรียกลูกนี่ ค่าเหล้าเรียนลูก ค่าเหล้าเรียน ค่าเหล้าเรียน ถ่ายรูปกันหน่อย นี่มองพี่ปางครับ นี่แหละ ชิดๆหน่อยฮะ โอ้โหเหมือนนักมวยเลยฮะยืนห่างกันครับ ขึ้นมาฮึบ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 มาละขึ้นมาละ ขึ้นไม่รอดแล้วใช้คำว่าขึ้นไม่รอดนะ ใช้คำว่าขึ้นไม่รอด ขอบคุณครับเพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไร ฮะ สุดแท้แต่หนูจะร้อง โลกนี้ไม่มีอะไร แม่ พันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจไม่ไหวเว้นวัน วุ่นวายเหลือดีไม่มีสงบมีแต่รบราฆ่าฟัน มองไปยัง อายุคงสั้นเข้าไปทุกที มองไกลแล้วกอดให้กอดที่หายคิดถึงกันมา มาไกลเลยมา บ้านเขาไกลไกลเคยไปมาครั้งหนึ่ง ย้ายมาอยู่ปทุมไหม ได้ไหม ได้ แค่ให้ย้ายเฉยนะจะไม่ได้ออกอะไรให้หรอก บอกให้ย้ายเฉย กลับพรุ่งนี้เหรอ กลับพรุ่งนี้ เมื่อยไหมเดินทางมาไกลไม่เมื่อยฮะ ถ้าไม่เมื่อยจะมาหาหนูได้ไงฮะนั่นนะปากหวานปากหวาน เดี๋ยวโดนตรวจเบาหวานเดี๋ยวรู้เลย นะรักรัก ไม่รักแม่ไปรักใครล่ะ แม่ก็ว่าไปนั่น ก็มีกันอยู่แค่นี้ถูกปะล่ะ รักกันเลย เดี๋ยวกลับไปนินทาชาวบ้านที่งานต่อ เรื่องคนข้างบ้านว่ากันจริง นั่นแหละ ไปให้คนอื่นเขามั่งเอามา ขอบคุณมากครับ
และพี่แฟนคลับทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้น่ารักมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยสำหรับความน่ารักที่มอบให้นะครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะใช่แล้วนะคะโอ้โหวันนี้ต้องบอกเลยว่าแฟนๆเนี่ยอยู่กันแบบว่าเหนียวแน่นไม่ไปไหนจริงๆนะคะเพราะว่าความน่ารักแบบนี้นี่แหละ
ติดรอ
ตั้งหล่นตั้งหล่นถูกต้องนะครับวันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่ามีรอยยิ้มมีความสุขนะครับต้องขอขอบคุณนะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับหรือว่าพม.นะครับ
นะคะ ใช่แล้วอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตให้ไรอันนะคะได้ถ่ายภาพร่วมกับทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นแบบว่าช็อตแบบวีฟี่ลงไปแบบนี้เลย
ได้เลยคุณพี่ฮะ
ครับผม
นะคะ
ทุกคนมารวมตัวนะครับเดี๋ยวจะมีการถ่ายรูปนะครับเป็นช็อตสุดท้ายนะครับวันนี้มารวมตัวครอบครัวของน้องไรอันกับบัณฑิตนะครับ
ใช่แล้วค่ะขยับมาตรงกลางเลยก็ได้นะคะขยับแน่นๆเข้ามาเลย โอ้โหวันนี้เห็นแบบนี้แล้วหนักไหมคะเนี่ย
คือชินแล้วและบอกชินแล้วนะฮะ
ชินแล้วฮะ ชินแล้วนะฮะ
อันนี้นี่คือเรียกว่าปิดจนแทบจะหาน้องไรอันไม่เจอแล้วตอนนี้
ใช่ ยิ่งไม่เจอยิ่งดียิ่งไม่เจอ
อยู่ไหนอะเนี่ย
ยิ่งไม่เจอยิ่งดีฮะ
ยังเหลือส่วนบนอยู่
เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม
เหลือส่วนบนอยู่ครับ
นี่เหลือด้านหลังด้วยนะฮะ
ค่ะ มา
ครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เราผู้จัดการ
ผู้จัดการครับผู้จัดการครับเชิญครับ
ไปไหนไปไหนผู้จัดการมาเร็วเอากล้องมาด้วยเร็ว
ใช่
วันนี้นะคะกับงาน Job and Market Fair ค่ะมหกรรมสร้างงานสร้างอาชีพคนพิการนะคะก็เรียกว่ามาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของงานในวันนี้แล้วนะคะแต่อย่างที่เราได้บอกไว้นะคะว่าการสนับสนุนคนพิการต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปิดโอกาสนะคะด้านการทำงานต่างๆเราไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะคะเพราะว่านโยบายต่างๆนั้นเราก็ยังร่วมกันที่จะขับเคลื่อนต่อไปเพื่อสร้างโอกาสให้กับคนพิการค่ะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจนะครับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับหรือว่าทก.นะครับก็สามารถติดตามกันเอาไว้ได้นะครับแล้วก็งานดีๆแบบนี้นะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ Job and Market Fair มหกรรมสร้างงานสร้างอาชีพคนพิการในปีต่อไป จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้น้องไรอันกาประดิษฐ์และแฟนๆทุกคนขอให้มีความสุขส่งเสียงหน่อยเลย
โอเค
โอ้โห วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ทั้งทุกคนที่อยู่ในงานนี้ แล้วก็รวมไปถึงใครที่อาจจะติดตามรับชมนะคะ ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ Facebook ของคอนั่นเอง วันนี้ขอบคุณน้องไรอันมากๆนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณ
ับสุดยอดเลยนะครับกับความน่ารักนะครับความ
ครับสวัสดีครับ